แต่ว่าช่วงนี้ค่ะแรงสกิดตอนนี้เนี่ยเขามีการลุยจับแรงงานข้ามชาติทำงานผิดกฎหมายนะคะรายละเอียดเป็นเผื่อติดตามพร้อมกันในช่วงของแรงสกิดสกิดข่าวค่ะ
แรงสะกิดสะกิดข่าวค่ะ
แรงสะคิด สะกิดข่าว
ลุยจับแรงงานข้ามชาติทำงานผิดกฎหมายพบเห็นแจ้งกรมการจัดหางาน169เซจ้าสวัสดีจ้าวันนี้น้องสาวหนุ่ยมีเรื่องสำคัญต้องออกมาบอกกันเพราะจะได้เป็นหูเป็นตาเพราะว่าตอนนี้รัฐบาลเขาเดินหน้าบริหารจัดการแรงงานข้ามชาติอย่างเป็นระบบเพื่อให้นายจ้างมีแรงงานเพียงพอแรงงานได้รับการคุ้มครองตามกฎหมายแล้วก็ไม่กระทบต่อการมีงานทำของคนไทยผลจากการลงพื้นที่ตรวจสอบการทำงานของแรงงานข้ามชาติตั้งแต่วันที่5มิถุนายนถึงวันที่19กันยายนที่ผ่านมาเนี่ยนะดำเนินคดีสถานประกอบการแล้ว718แห่งพบแรงงานต่างชาติ 1,830 คน คนต่างด้าวที่ทำงานโดยไม่มีใบอนุญาตทำงานหรือว่าทำงานนอกเหนือจากสิทธิ์ที่ทำได้มีโทษปรับนาโรไม้เขาปรับตั้งแต่ 5,000 บาทถึง 50,000 บาทและก็ถูกส่งลบประเทศต้นทางโดยไม่สามารถขอรับใบอนุญาตทำงานได้จนว่าจะผ่อนโทษแล้วเป็นระยะเวลาไป2 ปีส่วนนายจ้างหรือว่าสถานประกอบการที่รับคนต่างด้าวที่ไม่มีใบอนุญาตเข้าทำงานหรือว่าให้ทำงานนอกเหนือจากสิทธิ์แล้วก็มีโทษปรับตั้งแต่ 10,000 บาทถึง 100,000 บาทต่อคนต่างด้าวที่จ้าง1คนหากกระทำผิดซ้ำต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน1ปีหรือว่าปรับ 50,000 ถึง 200,000 บาทต่อคนต่างด้าวที่จ้าง1คนแล้วก็ห้ามจ้างคนต่างด้าวทำงานเป็นเวลาทั้งปี3ปีจ้าถ้าหากว่าใครพบเห็นแรงงานต่างชาติทำงานผิดกฎหมายหรือว่าทำงานนอกเหนือสิทธิใดก็ให้แจ้งกรมการจัดหางานโทร 02-357-1729 หรือว่าสายด่วนจำง่ายๆ169 C 169 C หรือว่าเทสำนักงานจัดหางานจังหวัดทั่วประเทศเลยนะจ๊ะเพราะฉะนั้นต้องช่วยกันเป็นหูเป็นตาจะได้หยุดแรงงานข้ามชาติทำงานผิดกฎหมายกันนะจ๊ะบ๊ายบาย